เอามานี่ดู เอามาให้แม่กินแน่นะ ขนมนางงามแท้ ใช้ขายขนมให้อ้ายแล้วผู้ อ้ายเอาขนมเลยนะ มาพี่ลูก ใช้นี่ขนมเจ้าอยู่พี่นี่ นี่ มากินเบิ่งดูฮะ มาป้อนแม่แน่ เอามาได้ใช้นี่ ขนมไม่ใช่นี่ ฮะ เอานำเพื่อนบ่ โอ้ย ใช้ นั่งลง นั่งลง ถ้าเจ็บกะ
นั่งลงลูก
นั่งลง นั่งลงลูก โอ้ อ่ะ
ปลา โอ้ กินได้ปลา มีปลาเลย
มีปลาบ่นี่ ว้าย ลูกสาวข่อย มื้อนี้ไผมัดผมให้งามแท้ โอ้ย ตู้มัดดอก โอ้ย ติดนิ้วมือ โอ้ย แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่ อ่ะ แซ่บคือบ่กินซะลูก
2,000 ฮะ
โอ้ย สองบ่ อ่ะ เปลี่ยนกันกิน นี่ เค็ดแขวจะจ้อย <laughs> นั่งหันแล้วลูก นั่ง นั่งลง นั่งลง จะบ่เจ็บ ไปให้เอา ไปขายของให้อ้ายเหรอ แบก 20 บาทหนึ่ง
เอาไป เท่าไหร่ 5,000 พันบ่ พันบ่ พันบ่
แปะ
8,000 นี่ แปด 8,000 สี่ มันเอา
ใช่
เอานิ่มหนึ่งไปแล้วสองอัน
จับขึ้นมาด้วย บ่ ตัวใบยังจับพัน โอ้ มีแต่คน มีแต่นักเลงใบเศร้าเดี๋ยวมาใช่ รอมันมาแต่หาเงินใหม่ เดี๋ยวพ่อมีแต่ใบเศร้า <laughs> มาพี่ลูก เดี๋ยวเตะเล็กอีกแล้วฮะ มีแต่นักเลงใบเศร้า <laughs> บ่แม่น 20,000 นะ
2,000 ได้เนาะ แม่น
บ่เป็นหยัง
ฮะ บ่เป็นหยัง โอ้ เก่งเก่งเก่ง โอ้ย สบายดีกัน สบายดีปะลูก มากินขนมนำบิวเด้อ โอ้ อย่าขึ้นได้ลูก อย่าขึ้น เดี๋ยวสิเหยียบไปเยอะฮะ พอเตียงมาแล้ว พอเตียงมาแล้ว พอเตียงไผมาน่ะ โอ้ย ให้พ่อจอดรถกัน โอ้ย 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 โอ้ย
ไปนั่งนำพ่อตอนนั้นคือเปิดประตูสองเบื้อง
ผู้ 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 เมื่อยไปฟ้องพ่อแล้ว โอ้ย
ไปนั่งรถแล้วนะ
ฟ้องพ่อพุ่นน่ะ ไปเด้ ป้อนตีนเฮ็ดแต่ตีนนี่ลุงบุญบ่ ลุงบุญนี่
ไปมื้อนี้บ่ ลุงเฮิมนี่
ลุงเทิมนี่
เฮิมแดง
สุกแล้วสุกแล้ว นั่นกินของลูกบ่เฉยข่อย
ไปแม่ไปเบิ่งนะ
ว้าแม่นไฟเด้เห็นแต่ตีนน่ะนี่ เบิ่งแน่ฟ้องได้ฟ้องได้
ไปเฮ็ดไปเฮ็ด
เตะต่อไม่ใช่ล็อกกันนี่บ่
แต่ห่านแต่ห่าน เห็นแต่ตีนออกมาว่ะ สีแดงๆนี่คือจะเป็นลุงชุก บ๊ายบายดี
โอ้ยสบายดี
สิพากันแต่งตัวรอบแท้
โอ้ถ่ายคลิปกับมือหนึ่งกินข้าวมือหนึ่งถ่ายคลิป
ขนมลูก
บ่
มึงแง่แง่พันพ่อพ่อบ่
เออ
มามามา
เตียง
เป็นยังลูกเป็นยัง เลือด
พ่อว่ารถพ่อมาเลยเฮ็ดเอ้ยพ่อพ่อเพิ่นว่า ตะกี้ว่าเศร้าเลย
เป็นยังนี่ไปเห็นลูก
เฮ็ดหยังลูก
นี่
เตะหันไม่ตู้ <laughs> คนเก่ง
อ๋อนี่ ได้ห่านเลย
เตะหันเลย ลุงเฮิม
โดย
ผมเจ้าหนาไว้เห็นยัง
เอาคือว่าท่าน
ฮะ
ผมคนมันสีนี่ไอ้ท่าน
เห็นว่าห้องลุงกะว่าล็อกสิเอาไว้แบบชมแท้
นี่แหละนี่ไหนงามเลย
บ่ผ่านบ่ผ่านลุง
บ่ผ่านบ่
บ่ผ่านน้องบอกเลย บ่เบิกเลยอ่ะ
บ่เวิร์กบ่
<laughs> เจ้ายาเลิศตัวนี้นะ <laughs> บ่คือจังนี้
ไปบ่มาบ่
อันนี้บอกตามตรงเลยอันนี้นะ
สบายดีพี่น้องลืมสบายดีแล้วเมื่อกี้นี่
<laughs> ขนมลูกสาวหอยได้นี่ กินดีบ่นี่
เลือดออกบ่ลูก
<laughs> รีบไปให้ผมดำด้วยเจ้านะ
นี่น้องนี่แล้วก็บอกอยู่ว่าผมดำคือแล้วล่ะว่าแต่ว่านี่
ระวัง
คือลุงคักคือลุงแง่สิ
ผมขาวงามนี่แต่ต้องเลย
ฮะ
งามอยู่
งามอยู่
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งใกล้ๆแน่
ว่าใกล้ๆแน่นะ ก็ยังว่าคือแปลกๆว่า
แปลกบ่
เห็นในคลิปว่าสิไปบอกลุงเดิมกัน
FC เขาก็คอมเมนต์ขึ้นมาอยู่เขาว่า
ยังคือลุงบ่
ค่อย 60มายังผมบ่ขาวช้ำเจ้าเขาว่า ไปย้อมผมเลยนะ ยังหน้าตายังเด็กๆอยู่เลยฉันว่าโอ้
ไม่ไหวแล้วอะไรที่ป้าบ่จันสัตว์ตัวย่านบ่ทันหมู่เอ้เนาะ
เสียงว่าเสียง
บ่เสียงเนาะ
เสียง
โอ้เราย่านบ่ทัน
โดย
คือไปให้มีอ่ะคือบ่เอารถไป
ถึงเนื้อ
คือบ่เอารถไป
เงินเติมน้ำมัน
โอ้ ได้ลุงเฮิมไปน้ำกันยังได้บ่มีเงินเติมน้ำมัน
แต่กระเป๋าก็ยังขาดเบื้องนึงนั่นน่ะเนาะ
กระเป๋าขาดเนาะ
โอ้ย
เพิ่
โปรโมทได้กว่าผมไม่เจ้าก็ได้
นอยากได้กระเป๋าใหม่ขึ้น
โอ้ยเขาไปซื้อให้ก็ซื้อให้แล้วแหละ
เพิ่นอยากได้กระเป๋าใหม่คือลุงเฮิมไหมเนาะ
อะไรคือต้องเพิ่มนะ
หา ลุงเฮิมยังนี่ เอาแม่คนละบอก ปืนนะ
ยิงชิมเลย
โอ้นั่งเลยเลยอ่ะ
มาหรอบ่
ฟ้องยังกินนี่ฟ้องยังกินนี่นะ
เอาหรอบ่
กินดีบ้าขนมจ้านี่
เอาละ
กินบ้าขนมนี่ เตี้ย กินบ่นี่แม่กินบ่ได้นี่ บ่กินแล้ว ถามลุงบุญดู ลุงบุญอยู่ไปแท้
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกบ่ บอก ถามป้าจอยดู ถามลุงบุญดู ป้าจอยไปใช้
ไปบ่ ไปนำป้าจอยบ่
อยู่นำแม่วิว
ไปบ่
อย่าลี่อีกว่านะ อยู่นำแม่วิว เดี๋ยวเตะเล็กอีกแล้วฮะ มึงแน่ตีนนะ ป้อนเข้าไปอีกแล้วนะ ออกมาลูก
วิว ไปบ่ ไปนำป้าจอยบ่
ไป ไปนำลุงบุญไป
ไปหน้าป้าจอยไป ไปดำนาไป
ไปบ่ ฮะลี่พอคนนะ
เอาเนาะ
ลุงบ่มีเงินซื้อ
ซื้อซอยวิวแน่ฮันดอก วิวอยากขายเด้
มีเงินซื้อเด้
เอาจักห่อบ่ลุงบุญ บอกดิ ใช้เว้ามาพร้อม เอาจักห่อบ่ลุงบุญ <laughs> โอ้ย ลูกสาวนี่ ลูกสาวหัวยองข่อยนี่ ไปห้องลุงเฮิมมาซื้อไป ลุงเฮิมเอ้ย ซื้อซอยวิวแน่หาดอกไป เออ หนาดิ <laughs> ห้องลุงเฮิมไป ลุงเฮิมซื้อซอยวิวแน่
อย่างเนาะ
ห้องลีเนาะ
ฮ้อนได้มื้อนี่ ไปห้องลุงเฮิมดู ลุงเฮิมเฮ็ดหยัง
โดย
โอ้ ของเล่นเพิ่นแก้มคือวานนี่อีกแด่ บอกลุงเฮิมเล่นโนเล่นเป็นบ่
เล่นไปเรื่อยๆ นี่
เล่นแบบใดบอกลุงดู
บ่
เกิบไผเองขึ้นไปอยู่สูงแท้เนาะ งามแนวของใคร
<laughs> เฮ็ดบาปครับ
ใช่ลูก บอกลุงเฮิมเล่นดูฮะ เล่นแบบใดนะ เออ ใส่จังซี่บ่ลูกบ่ เอานี่เน่มาเล่นนำเด้อ
ไม่ต้องให้อ้าปากบ่นี่ อ้าปากบ่หรือว่ายังไง
อ้าปากบ่ลูก
อ้าปาก
อ้าปาก
อ้าปาก อ้าเลย
ฮะ อ้าปากเองเลย เดี๋ยวเอ้ย รอบ่ลุงเฮิม รอบ่ผมขาวนี่
มารอบ่ เอาตอนนั้นมันเหี่ย
วิว วิวบอกลุงเฮิมแน่ เด็กน้อย เด็กน้อยบ่หลอกเด็กน้อยนะ
บ่ลูก รอบ่ รอบ่
รอบ่ผมขาวนะลูก
เบิ่ง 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 รอบ่ดิ ผมแบบนี้ รอบ่ ฮะ บ่รอ
เห็นบ่ เขาบอกแล้ว เด็กน้อยบ่คิดตัว
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมัน ดินน้ำมัน
ดินน้ำมัน
ถามน้องวิว ผมดำรอบ่ลูก ผมดำรอบ่
ไม่อ้วนเลย ไม่อ้วน งามบ่ ไม่อ้วน
ไม่อ้วนงามบ่ เว้าดัง เว้าดัง
งาม
งามบ่ ตาย ไม่อ้วนน้องบ่งาม มาดูว่าขี้ได้
เออ ลุงเฮิมงามบ่ลูก บอกดังลุงเฮิมงามบ่
งามหรือบ่งาม
งาม ผมเด้ ผมลุงเฮิมงามบ่ งามบ่
งามบ่
บ่จับดี จะย่านลุงเฮิมให้บ่
บ่บุญ เขาอยากกินน้ำ ซื้อน้ำเขากินเลยบ่ เฮ้ย เฮ้ย
ไปขายน้ำให้ลุงบุญไว้ ถามลุงบุญดิ เอาน้ำหยัง เอาไปจี้ลุงบุญรถ
จี้ลุงเฮิม จี้ลุงเฮิม ปล้นเงินไป ไป ไป
จี้ หยุด
จี้ลุงเฮิมไป
ต้องสั่งเป็นแท้ฮ้อนแท้นี่บ่
ฮ้อนแฮงเนาะ ฮ้อนแฮงกันเลย โอ้ ไปจี้ลุงเฮิมไหม จี้ลุงเฮิม
กาแฟบ่กิน เอาทิ้งแดง เอ็มร้อยก็ได้ โต๊ะตู้ เอ็มร้อยเด้อ เอาเอ็มร้อยเด้อ กระทิงแดงมันส้ม
เอ็มร้อย
แม่น ขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เสื่องไว้ยังไง
ตัดเล็บ
ตัดเล็บ
<laughs> เสื่องตัดเล็บ ยังเปิดยัง เปิดยัง ให้เปิดแนวได้นั้น เปิดแนวได้นะ เปิดแนวได้แม่บ่ฮู้ได้นี่นะฮะ เฮ็ดแนวได้เล่นบ่เป็นชับฮะ ใส่ถ่านมาจักบ่ เจ้าเอาไม้ใส่นะ โอ้ ใส่ลุงเฮิมผู้ บอกลุงเฮิมใส่ให้ไว้ บอกดูฮะ บอกได้บ่ บอกเป็นบ่ โอ้ ใส่ลุงบุญก็ได้ ใส่ลุงบุญก็ได้ ใส่คือเจ้าใส่ป้าจอยวานนี่ได้ เว้าจับดี เว้าจับดี ลุงบุญฟังบ่ฮู้เรื่อง
ยัง
ใส่ถ่านให้บิวแน่
ใส่ เอายังใส่
นี่
ใส่นี่นะ
ใส่ได้ไดบอกลุงบุญดิ ฮะ ใส่ได้ได
เฮ้ย
ใส่ วานนี่อันป้าจอยเขามาปั๊บก็เอาอันนี้แล้วออกไป ป้าจอยแกะให้แน่ว่ะ
เอ๊ะ ใส่
อันนี้คือใส่เลยลูก
ใส่เลย
ให้ใส่นั่นน่ะ
เออ จะใส่เหรอ เบิดนี่
น่ะ เฮ็ดได้บัดนี้
เฮ้ย
มันต้องใส่เต็มเบิดบ่ หรือว่าจั่งใด
หมับแล้ว
เจ้าเล่นมันตายแล้วได้ลูกเอ้ย น่ะ
เฮ้ย
บอกลุงบุญได้เฮ็ดได้
ต้องกระโดดออกบ่
กดแล้วกระโดดออกของมันจ้ะ ไปกดใช่บัดนี้
เฮ้ย
บ่แม่น มันมีสายตกอยู่เด้
ฮะ
มันมีสายตกอยู่แต่เก่าเนี่ย แม่เหล็กนี่เห็นบ่ แม่เหล็กติดเอานี่ ติดตัวนี้ดึงขึ้น ติดนี่ดึงขึ้น
แม่นใช่บ่
แม่น
อ๋อ ตัวอันแบบว่าคิดปลานะเนาะ
ตกปลา คิดปลา
บ้านเฮา บ้านเฮาคิดปลา <laughs> อ้ายวิวเอ้ย
ตึกปลา
เฮ็ดดูหา เฮ็ดให้ลุงบุญเบิ่งดูหา มันบ่ขึ้นนะ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เฮ็ดแนวใดลูก เฮ็ดแนวใด
มันบ่ขึ้นแล้ว
มันบ่ขึ้นเหรอ ถ่านเบิดจักลูก
มันตายแล้ว มันห่างแล้ว
ห่างแล้ว ไปไปไป
เอากับมันห่างเลย
จ้าก่อน ทุจ้าก่อน เอาให้ค่านั่นน่ะ ทอนบ่ ทอนบ่ ถามดู
พอดี พอดี
พอดี ขอบใจเด้อ ขอบใจก่อน
โอ้ย
เดี๋ยววิวเอาไปเก็บก่อน ไป เอาไปเก็บอันนี้ ไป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  เงินค่านี่ ค่ากาแฟกับค่าเอ็มร้อยนี่อะ ลุงบุญซื้อ ไปไปไป ไปจ้า ไปเมี้ยน ไปเมี้ยน ไปเมี้ยนนำแม่ตู้ เมี้ยนนำแม่ตู้ โอ้ย ถ้าบ่ให้ไอ้ปืนจี้อยู่เด้น้องวิวนี่ แม่นบ่ลูก
อ๋อ ได้เงินมาสนุก
ลุงบุญจ่ายเงินให้เอ็มร้อย เอ้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เขียน <laughs> ราคาให้เพิ่นแล้วแหละเนาะ เพิ่น 39,000 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าป้า ป้าป้า มาม่า ลูกสาวข่อย มีป้าป้า ป้าม่าอีก เออ อันนี้เลยค่ะ ก็ได้ค่ะ
F ไปเบอร์ XL กับ XL เบอร์ L
อันนี้ XL นี่ อันนี้ XL นี่ XL อยู่พุ่นบ่ อันนี้ค่ะ ช่องนี้เลยค่ะ ไซส์ M ทางลุ่ม ทางลุ่ม S ถ้ามันเต็มแล้วเขาก็เอาไว้นั่นก็ได้
L มีเดียวบ่
ได้ L เอา L ใหญ่ช่ำใด อุ้ยลุยอยู่นี่ <laughs> อุ้ยตาย ลูกข่อย โอ้ย ไปเทของเล่น แม่ก็ตื่นเบิด กระดาษทิชชู่เปียกเท่าไหร่ แปด เจ็ดบ่ เป็นได้สิเจ้า บ่เบิดก็ตั้งไปแล้วแหละ ทางลุ่มหั้นเด้ สั่นลุ่มก็คือบ่ได้มีหยัง หึ สั่นลุ่มคือบ่ได้มีหยัง หั่นน่ะ ทางนั้นก็คือบ่ได้มี
เอาอยากแยกใส่
เออ ก็แยกเบอร์ เอาข้าวเด็กน้อยมาขายอีกบัดนี้เนาะ แพมเพิร์สก็มีได้ ยังเหลือแต่ข้าวเด็กน้อยบัดนี้ เป็นได้ แล้วบ่ เอาหยังบัดนี้ เบิดแล้วบ่ของซื้อมาเมื่อคืนนี่
เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อได้ เพิ่นกำลัง
เจ้าไปซื้อบ่
บ่เตียง
บ่เตียงซื้อมาเนาะ
ตอนนั้นมาที่เวียง
อ๋อ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่า ผู้ลูกสาวข่อย บ๊ายบาย สบายดีก่อนลูก สบายดีป้าลุงเด้อทุกคนเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บิวบิว บ๊ายบาย